ตกแห่งชาติ เรือโอ้โอ้แม่มึงอะไรวะ โอ้ตาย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  sorry sorry
In three hundred meters, turn right. Be careful not to take the wrong road.
ด่ากูแล้วมั้งหาเอ้ย
ก็ขับเลนช้าดิอันไหนช้า
กูกำลังไหลกูกำลังลงกูก็ลืมมองไปกูก็มองแต่ทางซ้าย ด่ากูแล้วแหละ
เดี๋ยวกูอัพคลิปเฉพาะมึงขับรถเอาไว้ให้มึงแชร์ใน YouTube
อ่า
อืม
Turn right. Be careful not to take the wrong road, and then turn left.
เป็นไรตรงนี้ปะไม่ใช่ไม่ใช่
ตามรถนักเลงไปอ่ะ
ไม่ใช่ใช่หรอ ใช่ใช่ไหม
ก็ตามรถนักเลงไป
ไปด่ามัน
Use the right lane.
ฮะ
ตามเขาทำไมทางนู้น
ทางนู้นเหรอขอโทษ
Use the left lane.
โอ้ถ้ารู้ทางนะลูกเราจะมาไอ้นี่ทำไมล่ะ เราไม่รู้ทาง
ก็ดู จี พี เอส ประกอบดิ
ดูไกลๆไม่ดูบ่อยๆได้ไหมดูบ่อยๆแล้วเสีย สมาธิ
A speed bump is ahead. Turn left.
ดีนะกูเปิดไฟก่อนเขาเลยด่ากูทัน
Parking control zone. A speed bump is ahead.
ถ้ามีคนนำอย่างเงี้ยมันก็ยังพอได้อันนี้เราวิ่งไปทางกลับทางโรงแรมเรานี่หว่า ใช่ไหม
In three hundred meters, speed limit is fifty kilometers per hour.
เนี่ยเซเว่น
In one kilometer, turn left.
ไม่ใช่ อีกหนึ่งกิโลเลี้ยวซ้าย
ทำไมมันดูไกลยังวะเมื่อกี้มาเหมือนกับมันใกล้ๆกัน
A speed
นี่เป็นแล้วก็เป็น slope ขึ้นภูเขา ใช่ตรงตำแหน่งเมื่อเช้าที่เราไปยืนดูป่ะ ฝั่งนี้ต้นไม้เต็มเลย เห็นไหมเห็นทะเลไหมมันเลาะริมทะเลเลยนะ
In three hundred meters, turn left.
อีกสามร้อยเมตร เลี้ยวซ้ายลงมา อันนี้เลยปะ เฮ้ย ยังไม่ใช่เนาะ
ครับ
เขาบอกว่าเธอเลยฉันก็เอ้า
A speed bump is ahead.
นี่หรอ ตาม
Turn left.
นี่แหละ
ตามคนนี้หรอ อ๋อ โอ้ สูงมาก เราจะไปดูอะไรอีกอ่ะ งงเลย เออดูอะไรวะ ไม่รู้เหมือนกัน อุ้ยทะเล
In three hundred meters, turn left.
ดูดิ ทะเลสวยไหม
Be careful not to take the wrong road.
ทะเล ดูดิดูข้างนอกข้างนอก ว้าว อิตาลีเลย
อิตาลีบ้านป้ามึงสิ
อิตาลีเมืองเมืองที่นั่นไปไง ที่เจนนี่ไปอ่ะแบ็คพิงอ่ะ ที่ไปเก็บไอ้นั่นอ่ะเก็บอะไรนะ เก็บผัก
Turn left. Be careful not to take the wrong road.
ตรงนี้อีกทีหนึ่ง
อืม
อันนั้นเป็นไปจะจอดแล้วนะ จอดมั้ง
In seven hundred meters, turn right.
ไม่เห็น
A speed bump is ahead.